เจ๊เล่นคอเด็กใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่หลังเจ๊อะ
นี่ฉันอยู่กับเธอมาเร็วเรามาปั่นตรงนี้กันค่ะ
ก่อนเลยเจ๊ที่สุดทนได้หนึ่งเครื่องแน่นอนชัวร์ๆอย่าจะมีเครื่องตัวเมื่อกี้อีกนะไม่เอานะ เจ๊มองหลังเดี๋ยวผมเจ๊มองหลังเจ๊เดี๋ยวผมมองหลัง
เธอดู มองอยู่ฉันกลัวมากตอนเนี้ย
หนึ่งเครื่องไปเจ๊
นั่นไงนั่นไงไมเคิลจริงด้วย
และตัวเมื่อกี้เปล่าวะ
เธอแอบก่อน
ว่าตัวเมื่อกี้แน่
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ Trapper
อ๋อเจ๊ลงอย่างนี้เลยเหรอเจ๊
ล้มเลยจ้าเอาแต่ แค่อะไรฉันจะตายแน่ๆเลยบอกเลย ไม่ต่อนะไม่ตามนะ ปั่นด้วยคนฉันว่ามีโนวัน100%
ผมคิดเหมือนเจ๊เลย ปึ๊บ เดี๋ยวนี่สามเครื่องแล้วเหรอเจ๊ ไม่ได้สังเกตเลยด้วยซ้ำ
ใครจะกล้าไปช่วยวะน่า
ว่านี่ไงโทเทม นี่อันนี้ผมไม่แกะผมเก็บ
นี่ไงแท็บอยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันดิสแท็บรอผีก่อน กดกับดัก
ปลด ปลดเจ๊ปลดกดอย่าไปเหยียบก็พอปลดไปเลย ผมกลัวเป็นแถบตั้งเองอะสิประเด็น
ว้ายเธอมาช่วยฉันหน่อยเธอ
เจ๊เจ๊วิ่งไปไม่ได้มอง
<laughs>
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตรงไม้เนี่ยตัว ฮิวได้ตรงโทเทมเจ๊ฮิวเลย
เธอทำไมเธอมาดิสแท็บเร็ว
เอาผมฮิวให้
ฟื้นฟูก่อนทำไมมันขึ้นฟื้นฟูก่อนน่ะ
มันติดสถานะแผลเลือดไงเจ๊เหมือนลีเจียนเปิดอันตีใส่เรา
ฮิวฮิวฮิวเร็วๆเธอล้มไม้เลยนะถ้ามันมาน่ะ
ผมว่ามันมาข้างนอกเจ๊เข้าไปก่อน
อุ้ยมันหยิบแท็บอยู่เธอจุกไปก่อน
ลงไปเถอะมันเหลือสองเครื่องแล้วไม่เป็นไร อ๋อเหยียบไม้ไว เพอของมันเองเจ๊ เจ๊ผมรอดแล้วเจ๊ไปฮิวเลยเจ๊
โอเคฮิวเสร็จแล้ว
ฮิวได้แล้ว ดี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  อุ้ย
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วตรงนี้มีแถบพอดีเลย โอ้โหแบบว่ามันวางตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยมันเลยไม่ค่อยได้ไล่เรา
ใช่ใช่เขาวางไว้ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
Trapper ต้องแบบนี้แหละเจ๊ต้องวางกับดักไว้อย่างนี้แหละถูกแล้ว โอ้สองเครื่องอยู่ตรงนี้เลย มีคนปลดแถบจ้า
ฉันนี่แหละเดี๋ยวฉันดิสแท็บก่อน
เอาเจ๊ คิดว่าแถวผมไม่มีนะเจ๊เพราะว่าผมเหยียบโดนไปแล้วเมื่อกี้
มันไม่สามารถมันถือแท็บได้กี่อัน
มันมี add-on เพิ่มได้2 อันเจ๊ประมาณน่าถือได้มากสุด2 อันเพราะว่ามันไม่สามารถถือได้หลายอันได้ไงเจ๊
อีคออีนี่พาผีมา
เฟิง แล้วก็กับดักแทปเปอร์เนี่ยมันวางได้ทุกที่เลยตรงไหนก็ได้
ตาบอด อุ้ยใครจะไปช่วยวะเนี่ย
ไอ้นั่นก็ปั่นอย่างเดียวใส่จะปั่นให้เสร็จ นั่นไงปั่นเสร็จพอดี ถ้ากูไม่ตกเฟสก็ไม่รู้ไปเถอะ ดึงหลังนะจังหวะนี้ดึงหลังนะ เอ้าได้เหรอวะ
เธอนี่มา
อ๋อ แต่เจ๊มันไล่ผม สถานะมันยังไม่หมด Borrowed Time อ่ะเขาไม่ได้ Borrowed Time เข้ามาเลย
ล้มไปเลยเธออย่างงก
ต้องหลอกไฟกับมันด้วยเจ๊
ว่าแล้ว
ไม่ต้องหลอกไฟกับมันด้วยบางที
มัว แต่งกแค่บอกว่าให้ล้มไปเลยไม่เชื่อ
ไม่แต่ผมก็ล้มโดนมันนะเจ๊แค่มันก็ตีผมได้ ผมมีอะไรเจ๊ลืมหรือเปล่าผมมีแทงหลังอย่าลืมสิ เพิ่ประจำตัวผมนะผมไม่ค่อยขาด ถ้าเจ๊ปั่นเลยมันจะเอาผมให้สุดนะตัวนี้
แต่ฉันรอช่วยเธอก่อน
ไม่เป็นไรเจ๊
มันดัก
ไอ้ยังโดน มึงเกินไปแท็ปเปอร์มึงเกินไปไอ้เฟิงมึงก็ช่วยอย่างนี้ไม่ได้นะอย่า ไล่เฟิงไล่เฟิงโอเคเจ๊มาไล่เฟิง
มันไล่ยาวไหมวะไม่ยาวดิ
ไม่ยาวไม่แค่นี้เจ็บ โอ้ยสองไม่ได้เจ๊มันหันหลัง
โอ้ยหันหลังหันหลัง
ไม่ได้ ผมรู้ไงผมรู้มันจะส่งได้
ถ้าเธอลงมารอบนี้เธอตายได้เลยนะเนี่ย
โอ้กูมันถอนเสาไอ้ยี่มันรู้ได้ไงว่าเสานั้นวะ เฮ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอ้จะหลุดอยู่แล้ว เอาจริงสองเมื่อกี้มึงไม่น่าไปถอนเสาเลยนะเฟิร์นนะถ้ามึงถอนเสาขนาดวิ่งมาบล็อกให้ก็ยังทัน เครื่องอยู่ตรงหน้าผมพอดีเจ๊มันวางแถบด้วย
เฮ้ยแต่ขอเดิม
มันวางแถบตรงเครื่องไม่ได้วางแถบตรงผม
มันไปไหนแล้ว
รู้สึกจะเนี่ยอยู่แถวนี้แหละมันคุมมันคุมมันคุมเจ๊มันคุม เสร็จพอดีเลย ผมไม่ได้กลัวอะไรหรอก โนวัน
เธอมันวางแถบไว้ตรงไหน
เครื่องปั่นไฟเจ๊ตรงเจ๊วิ่งมาได้
ตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มียิงเลยเจ๊ โอ้ยเอาซะเสียวเลยตึก
เธอเปิด
เออได้เจ๊เดี๋ยวก่อนเอ้ยกล่องเครื่องมือเฮ้ยออน ไม่มีโนวัน
จะเสี่ยวตีนนะสิมีแทบ
ใช่เสียวตีนจริงเจ๊มันเสียวจริงๆประตูอยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ข้างหลังตรงที่เธอโดนแขวนเมื่อกี้ฉันเปิดแล้วเนี่ย
เปิดแล้วเหรอ
เธอฮิวตัวเองเสร็จยัง
ผมไม่ได้เอา self-care เข้ามาดิผมต้องไปตรง
เธอไปที่พรสิ
ผมกลัววิ่งไปแล้วเจอมันไงเจ๊
มันมีคนช่วยแล้วมีคนช่วยแล้ว
ผมเองแหละโอ้
เธอมา
หน้าพอดี ไม่ได้จ้ะไม่ใช่
ตายห่าแล้ว ฉันนึกว่าคนไม่เจ็บจะช่วย
ให้มันไล่เพื่อนก่อน
อุ๊ย ชิบหายแล้ว
หายแล้วอันนี้ชิบหายจริงๆเจ๊
โอ้ยอีบ้าเอ้ยแถบมาวางที่อะไรตรงนี้วะ
เรียบร้อย
มันจะไปหาอีกคนแล้ว
ให้มันจะเอาผมไงมันรู้ว่าผมตายแล้วไง โอ้ยเกือบรอดนิดเดียวเอง
อีนี่วิ่งออกมาให้พี่เห็นทำไมงงมากแทนที่จะไปแอบ
มึงดูสถานการณ์ก่อนเนี่ยแย่มึงใช่นึกอยากจะช่วยเพื่อนก็ช่วยแบบนี้
เออ มันคลานไปประตูก่อน หนีไป บีบแล้วน่ะเห็นไหมตายกันเลยตายสามเลย
แต้ม20,000แล้วทำไมขี่รถ ตายหมด จะรอดจริงกว่ามาได้กับเขาที่มาตายห่าหมดเลย
เนี่ยโดนตีแทนที่จะเข้าเลยเนาะ
จริงผมก็ว่างั้นแหละ
ถ้ามาโดนตีแบบนี้แทนที่จะเข้าเลย
ผมหิวหน้าประตู
ฉันว่าอีนี่ตาย
ตายยงตายยากก็ไม่มีคานออกไม่ได้ นั่นไงว่าละเฮ้ยเจ๊มันคานก็ดีเลยเจ๊เจ๊คานออกไปเลยเจ๊
ฉันจะทันหรือเปล่าเนี่ย
ถ้ามันไม่แขวนไอ้เฟิร์นก็ทันนะเจ๊แต่ถ้ามันแขวนแต่ถ้ามันหาตะขอแขวนได้มันก็นี่ เออแขวนเออเจ๊เร็ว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 นิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนั่นแหละคานคานออกไปคานออกไป ไม่ต้องฟื้นตัวแล้วเจ๊คานออกไปเลย
ฉันว่าอ้าวฉันว่าจะให้อินาดิน
มันดิ้นไม่ได้หรอเจ๊มันเฟสสองเหมือนกัน
อ๋อ
โอเคเจ๊รอดโอเคดีดีเจ๊
<laughs> เธอนั่นแหละตัวต้นเรื่องแต่ที่เจ็บยังจะไปช่วยเขาอีกฉันงงมาก
มีแค่สอง perk เองนี่หว่ามีของไอ้ไมเคิลอ่ะไอ้เช็ดเลือดเร็วแล้วก็ไอ้ป๊อป ที่แขวนคนแล้วกระทืบเครื่องแล้วเครื่องมันเสียหายเยอะ